EP 2 คู่ดับสนิท 30 งวด ดับขาด 100% และดับเลขท้าย 2 ตัว 1 พฤศจิกา สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ที่ติดตามช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาพบเจอกันเป็น EP ที่ 2 กับแนวทางเลขดับแม่นๆ ดับสนิทคู่บน ดับสนิทคู่ล่าง สถิติดับสนิท 30 งวด เพื่อเป็นข้อมูลในการลดต้นทุนสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 68 การใช้เลขดับควรเลือกจากเลขดับที่มีสถิติไว้ใจได้เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่สถิติงวด 16 ตุลาที่เพิ่งผ่านมา ดับสนิทคู่บนมีเลข 19 39 91 93 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 ดับผ่านค่ะ ส่วนดับสนิทคู่ล่างงวด 16 ตุลามีเลข 09 19 90 91 70 73 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกา 68 เริ่มจากแนวทางแรก เลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ละงวดให้มาดับ 2 ตัวรางวัลที่ 1 หรือ 2 ตัวบนจำนวน 20 หาง สถิติผลงาน 20 งวด ดับผิด 1 งวด สำหรับในงวดล่าสุด 16 ตุลาท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 เลขดับคู่บนเทพสะท้อน ดับผ่านค่ะ และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกายน งวดนี้เลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ให้ดับชุดบนได้แก่ 03 06 12 15 21 24 30 33 42 49 51 58 60 67 76 79 85 88 94 และ 97 เก็บข้อมูลไว้เทียบกันนะคะ มาดูกันต่อที่ใบนี้ดับขาด 100% ทีมงานจัดให้สำหรับเน้นคู่ดับ10หน่วยบนนะคะ ผลงานล่าสุดงวด 16 ตุลาให้ดับเลข 9 ทีมงานเราเน้นดับ10หน่วยบน ชนกับเลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่1ล้านเปอร์เซ็นต์ ได้เลขดับแม่นๆทั้ง2แนวทาง ดับสนิทงวด 16 ตุลา ได้เลขดับชุด 19 39 91 93 ท้ายรางวัลที่1ออก 696 ดับผ่านค่ะ ดับสนิททุกงวด สถิติมีอยู่จริง แอดมินได้ลงให้ชมกันทุกงวด และนี่ก็คืองวดใหม่ 1 พฤศจิกายนนี้ ดับขาด 100% ให้ดับเลข 9 ดับตัวชนกับเลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่1ล้านเปอร์เซ็นต์ดับสนิทที่ชุด 49 79 94 97 มาต่อกันในส่วนของแนวทาง ดับคู่เลขท้าย2ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ของเทพสะท้อน ก็เป็นอีกชุดที่ให้ดับคู่เลขท้าย2ตัวจำนวน 20 หาง สถิติงวดล่าสุด 16 ตุลา ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 61 ดับผ่านค่ะ มารับชมแนวทางสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกายน งวดนี้ ดับคู่เลขท้าย2ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ของเทพสะท้อน ให้ดับที่เลข 01 09 10 18 27 29 36 38 45 47 54 56 63 65 72 74 81 83 90 และ 92 มาต่อกันที่ดับเลขท้าย2ตัวล่าง สถิติมีอยู่จริง แอดมินได้ลงให้รับชมกัน 42 งวด ดับผิดไป 3 งวด สำหรับในงวดล่าสุด 16 ตุลา ดับสนิทเลขท้าย2ตัวล่าง ให้ดับเลข 9 ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 61 ดับผ่านค่ะ และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกายน งวดนี้ซองดับสนิทเลขท้าย2ตัวล่าง ให้ดับเลข 9 เก็บข้อมูลไว้เทียบเป็นแนวทางลดต้นทุนนะคะ มาต่อกันด้วยเลขดับหลัก10ล่าง สูตรหน่วยดับ10 สถิติมีตามภาพเลยนะคะ มาดูในส่วนของผลงานงวดล่าสุด 16 ตุลาให้ดับเลข 7 ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 61 หลัก10ออกเป็นเลข 6 ถือว่าดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกายน งวดนี้ให้ดับหลัก10ล่างเลข 1 ในส่วนของดับหลักหน่วยล่างสูตรโคราช สถิติดูตามภาพเลยนะคะ สำหรับงวดล่าสุด 16 ตุลา ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 61 หลักหน่วยเป็นเลข 1 ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกายน งวดนี้ ให้ดับหลักหน่วยล่างโคราชเลข 2สำหรับเลขดับหลักหน่วยล่างสูตร 164V3 สถิติดับผ่านตลอดทุกงวดดูตามภาพได้เลยค่ะ สำหรับในงวดล่าสุด 16 ตุลา ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 61 หลักหน่วยเป็นเลข 1 ถือว่าดับผ่านค่ะ มาดูแนวทางงวดใหม่ 1 พฤศจิกายนนี้ ให้ดับหลักหน่วยล่างสูตร 164V3 นั่นก็คือเลข 0 ทีมงานทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำแนวทางคู่ดับเลขท้าย2ตัวเทพสะท้อน และสูตรดับเลขท้าย2ตัว สูตรหน่วยดับ 10 สูตรดับหลักหน่วยล่างโคราช สูตรดับหลักหน่วยล่าง 164V3 มาวิเคราะห์จัดรวมเลขชุดดับล่าง ได้ชุดดับล่างเลขท้าย2ตัวเป็นชุดดับสนิทมีเลข 09 29 90 92 12 และ 10 ขอสรุปย้ำให้อีกทีนะคะ สำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกายน 68 ชุดดับผ่านตลอดคู่ 10 หน่วยบน ให้ดับคู่บนที่เลขชุด 49 79 94 97 และสำหรับชุดดับสนิทเลขท้าย2ตัวล่างให้ดับที่เลขชุด 09 29 90 92 12 และ 10 ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางที่ใช้สำหรับลดต้นทุนเท่านั้นนะคะ เลือกเลขดับจากสถิติที่ไว้ใจได้ และเซฟเก็บไว้เทียบกับสูตรอื่นๆนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.